เป็นที่ฮือฮาของแฟนๆวอลเลย์บอลเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากที่ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ออกมาประกาศ สิบสอง รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย รุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี หรือ ยู สิบเก้า ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก รุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี หรือ สองพันยี่สิบห้า เอฟ ไอ วี บี Volleyball Girl ยู สิบเก้า World Championship ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ณ ประเทศโครเอเชียและเซอร์เบียครับ ซึ่งน้องๆนักกีฬา ยู สิบเก้า ชุดนี้ทุกคนล้วนมีความสูงที่โดดเด่นมากๆ เรียกว่าเป็นชุดเด็กสูงเจนสามอนาคตทีมชาติไทยของแท้แน่นอน ซึ่งทั้ง สิบสอง คนจะมีใครกันบ้าง แต่ละคนจะมีส่วนสูงเท่าไหร่บ้าง เราไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่คนแรกนะครับ น้องกรกนกชาบำเหน็จ ตำแหน่งมือเซต ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร คนที่สองครับ น้องบันทิตาคงนอก ตำแหน่งมือเซต ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร คนที่สาม น้องนัชยาทาแฮ ตำแหน่งหัวเสา ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร คนที่สี่ น้องวิสรุตาเสงนา ตำแหน่งหัวเสา ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร คนที่ห้า น้องสุภาวดีพันวิไล ตำแหน่งหัวเสา ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร คนที่หก น้องณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์ ตำแหน่งบีหลัง ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร คนที่เจ็ด น้องณภัสสรพุ่มนิน ตำแหน่งบีหลัง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร คนที่แปด น้องอาทิตยาแก้วนอก ตำแหน่งบีหลัง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร คนที่เก้า น้องณัฐริกาวสาร ตำแหน่งบอลเร็ว ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร คนที่สิบ น้องศศิธรเจตตะ ตำแหน่งบอลเร็ว ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร คนที่สิบเอ็ด น้องศศิวิมลจงจิต ตำแหน่งบอลเร็ว ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร และคนที่สิบสอง คนสุดท้ายครับ น้องสิริการดาใจดี ตำแหน่งตัวรับอิสระ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรครับ โดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนหรือเฮดโค้ชชุด ยู สิบเก้า ในครั้งนี้ก็คือโค้ชเฝิงคุน ภรรยาของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชจักรเพียงไกรนั่นเองครับ ซึ่งนี่ถือเป็นการทำหน้าที่เฮดโค้ชอย่างเต็มตัวครั้งแรกในนามทีมชาติไทยของโค้ชเฝิงคุนเลยนะครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีในครั้งนี้ มีทีมที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ทีม แบ่งเป็น สี่ สาย สายละ หก ทีม โดยทีม ยู สิบเก้า ของไทยเราอยู่ในสาย เอ นะครับ ซึ่งมีทีมร่วมสายคือโครเอเชีย อียิปต์ แคนาดา เม็กซิโก และเยอรมนีครับ โดยนัดแรกของทีมสาวไทยจะเจอกับเม็กซิโกในวันที่ สาม กรกฎาคมเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที นัดที่สองเจอกับแคนาดาในวันที่ สี่ กรกฎาคมเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที นัดที่สามเจอกับอียิปต์ในวันที่ห้ากรกฎาคมเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที นัดที่สี่เจอกับเยอรมนีในวันที่เจ็ดกรกฎาคมเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีและนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มคือนัดที่ห้าเจอกับโครเอเชียในวันที่เจ็ดกรกฎาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ยังไงแฟนๆวอลเลย์บอลทุกคนก็เตรียมตัวเชียร์น้องๆ ยู สิบเก้า ชุดนี้กันไว้ได้เลยนะครับซึ่งนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ชุดนี้ถือเป็นชุดเด็กสูงแบบ full team ครั้งแรกของไทยเลยนะเพราะว่าผู้เล่นในตำแหน่งตัวรุกไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวเสาบีหลังและบอลเร็วเกือบทุกคนมีความสูงที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรขึ้นไปเลยนะครับซึ่งด้วยความสูงในระดับนี้เนี่ยรับรองว่าสู้กับทีมจากยุโรปได้สนุกแน่นอนที่ผ่านๆมาแฟนๆวอลเลย์บอลเราเองก็อยากเห็นนักกีฬารุ่นใหม่ๆรูปร่างสูงๆขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ทีมชาติในอนาคตและในที่สุดตอนนี้ครับเราก็เริ่มเห็นการสร้างทีมเด็กสูงอย่างเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วนะผมเองก็เชื่อว่าน้องๆเด็กสูง ยู สิบเก้า ชุดนี้นี่แหละจะทำผลงานออกมาได้ดีแน่นอนจากการคุมทีมโดยโค้ชเฝิงคุนซึ่งเป็นโค้ชชาวจีนที่คุ้นชินกับการซ้อมและการพัฒนานักกีฬาที่มีรูปร่างสูงอยู่แล้ว และผมก็ยังเชื่อว่าจะมีน้องๆหลายๆคนจากชุด ยู สิบเก้า นี้แหละที่ในอนาคตจะสามารถขึ้นมาช่วยพี่ๆทีมชาติชุดใหญ่ได้แน่นอนครับยังไงก็ช่วยเชียร์ช่วยส่งกำลังใจและติดตามผลงานน้องๆกันต่อไปนะครับ และนี่แหละครับคือเนื้อหาทั้งหมดที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆแฟนๆวอลเลย์บอลในวันนี้ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับน้องๆนักกีฬา ยู สิบเก้า ชุดชิงแชมป์โลกชุดนี้สามารถแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับ และก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
All I want, all I want, me and you.